ค่ะ และตอนนี้นะคะแทมมี่ก็อยู่กับตัวแทนจาก Forcepoint Thailand ค่ะ ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมเป็น Guest Speaker ภายในงาน CDIC สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ฝากแนะนำตัวท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ ผมอลงกฏ วงษ์แหยมนะครับ ก็เป็น Senior Security Consult นะครับ จากทางฝั่ง Forcepoint Thailand นะครับ ทางฝั่งผมจะดูแลในส่วนของตลาด Forcepoint Thailand แล้วก็ Indochina ครับผม
ค่ะ วันนี้ค่ะ เรื่องราวที่ได้มาแบ่งปันหรือว่ามาเอ่องานสัมมนาของเราวันนี้ค่ะ มีโซนไฮไลท์ตรงไหนที่น่าติดตามบ้างคะ
ครับ ก็เนื้อหาที่ผมเตรียมมาบรรยายในวันนี้นะครับ ผมจะพูดเรื่องเอ่อผลกระทบนะครับ จากช่วงสถานการณ์โควิด แล้วก็ภัยคุกคามที่ผมเชื่อว่าเอ่อเชื่อว่าทุกหน่วยงานเนี่ยเราจะต้องเอ่อประสบปัญหาเหล่านี้นะครับ พร้อมทั้งกลยุทธ์ในการรับมือ ซึ่งผมเชื่อว่าเนื้อหาที่ผมจะมานำเสนอทุกท่านในวันนี้จะเอ่อเป็นประโยชน์กับเอ่อทุกๆ องค์กรนะครับ ที่เอ่อเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอนครับผม
ค่ะ ทิ้งท้ายกับงาน CDIC ปีนี้ให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับผมก็เอ่ออยากเชิญทุกท่านนะครับมาเข้าร่วมในงานเอ่อปีดิกปีเอ่อ CDIC ปีนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราก็ห่างหายกันมาหลายปีเนาะจากช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
อยากให้เอ่อมาพบปะมาพูดคุยและเปลี่ยนความรู้กันนะครับ หลังเอ่อจากผ่านช่วงเทคโนโลยีโควิดไปในมุมของเทคโนโลยี ในมุมของภัยคุกคามต่างๆ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ อยากให้เรามาเอ่อ keep in touch กันเข้ามาอัปเดตกันครับ
ค่ะ งั้นขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ